สวัสดีครับ พบกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์นะครับ วันนี้แอดจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์แฟนๆ ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ดูเพียวและบุ๋มบิ๋มในลีกตุรกีแมตช์ที่ 3 มาดูกันเลยครับ คนแรกนะครับบอกว่าเกินคาดมากแบ่งแต้มทีมใหญ่ได้ ต่อมานะครับบอกว่าเซตที่ 4 นึกว่าจะไม่รอด ต่อมานะครับบอกว่าหามือเซตใหม่ด่วนๆ ต่อมานะครับบอกว่าเสนอแนะว่าหาตัวเซตใหม่ดีกว่า บอลอยู่ใกล้ไกลก็เซตเข้าที่ได้หมดเหมือนตัวเซตไทย ต่อมานะครับบอกว่าเหลือแต่ตัวเซตบวกตัวรับอิสระที่ต้องปรับแก้ไขเร่งด่วน ต่อมานะครับบอกว่าเขาไม่เสิร์ฟใส่บิ๋มเขาไม่ทุบไปทางเพียวบิ๋ม 555 เมื่อคืนอย่างมันน้องๆเล่นกันดีมาก ต่อมานะครับมีคอมเมนต์บอกว่าเล่นดีมากหัวเสาไทย2คนเล่นดีน่าชมมากๆ ต่อมานะครับบอกว่าซื้อบุ๋มบิ๋มเหมือนได้ทั้งตัวตีทั้งลิฟไปปังๆมากๆ ต่อมานะครับบอกว่าบุ๋มบิ๋มปังมากมาครบทุก skill ต่อมานะครับบอกว่าแบ่งแต้มได้ไม่ธรรมดา ต่อมาครับบอกว่าให้กำลังใจทั้งเพียวเพียวและบุ๋มบิ๋มเลย สู้ๆต่อไปนะ ต่อมานะครับบอกว่าขนาดส่งบอลแก้มาให้ตียังตีได้แต้มเลย บุ๋มบิ๋มเปิดบอลนิ่งทุกลูกเลย ต่อมานะครับบอกว่าตอนญี่ปุ่นเอาบุ๋มบิ๋มไปไม่เกิดเลย ไปยุโรปตุรกีเยี่ยมมาก ต่อมานะครับบอกว่าจริงๆต้องโทษเปิดบอลแรกนะคะ เปิดไม่ค่อยเข้าแต่ยอมรับวันนี้ทำดีที่สุดแล้ว ต่อมานะครับบอกว่าเอาบิ๋มไปเหมือนไปเสริมแกร่งเสริมกาวให้ทีมเลย สู้ได้แม้กระทั่งทีมใหญ่ๆ ที่มีทั้งทอมสันและบอสโควิด เหมือนไปยกระดับทีมขึ้นมาเลย เก่งมากๆค่ะ ต่อมานะครับบอกว่าสาวไทยทั้งสองคนนะครับโดดเด่นได้ประกาศศักดาอย่างเต็มตัว ต่อมานะครับบอกว่าคาดไม่ถึงเลยเก่งมากๆ ต่อมานะครับบอกว่าทีมตรงข้ามจะไม่เสิร์ฟหรือตบลูก หรือทำอะไรก็ตามไปที่บุ๋มบิ๋มอยู่ โค้ชคองบอกว่าคนนี้รับได้เกือบทั้งหมดให้หนีให้หนีอย่าไปยุ่งกับบุ๋มบิ๋ม ต่อมานะครับบอกว่าเพียวกับบุ๋มบิ๋มเล่นดีนะ แต่มือเซตลิโบโรไม่ค่อยโอเค เบอร์ 9 ก็ตบมันมาก ต่อมานะครับบอกว่าแมตช์นี้แจ้งเกิดลูกสาวมาก ลุ้นอยู่นานว่าโค้ชจะให้ลงไหม พอลงเกมก็เปลี่ยนเลย สู้ทีมใหญ่ได้ขนาดนี้ เก่งมากๆทั้งสองคนเลย ยังไงแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยนะครับ ทั้งเพียวและก็บุ๋มบิ๋มให้ทำแต้มปัง